สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสวัสดีท่านผู้สูงอายุหรือบุคคลที่รู้จักผู้สูงอายุที่เขามีสภาพความเป็นอยู่ บ้านเรือน ไม่เหมาะสมในการดำรงชีพนะครับ ท่าน ต้องการจะของงบประมาณซ่อมแซมบ้านของผู้สูงอายุ เขามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะวันนี้จะเล่าสู่ท่านฟังเป็นข่าวดีนะผู้สูงอายุต้องตั้งใจฟัง หรือผู้ที่รู้จักผู้สูงอายุที่เขามีสภาพความเป็นอยู่ไม่ดีเนี่ยต้องตั้งใจฟังนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะ การขอปรับสภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย เราจะทำอย่างไรบ้างมาดูข้อแรกก็คือเรื่องของคุณสมบัติก่อนนะ ผู้สูงอายุต้องมีฐานะยากจนนะครับหรือมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพข้อสองคือไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ หรือได้รับการช่วยเหลือแต่ไม่เพียงพอข้อสามคือที่อยู่อาศัย ไม่มั่นคงไม่เหมาะสมหรือไม่ปลอดภัยกับการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ กรณีที่อยู่อาศัยและหรือที่ดินที่เป็นที่ตั้งของที่อยู่อาศัยไม่ได้เป็นของผู้สูงอายุหรือทายาท ถ้าที่ดินนะครับที่บ้านของผู้สูงอายุตั้งอยู่เนี่ย ไม่ใช่ของผู้สูงอายุไม่ใช่ของลูกเนี่ย ต้อง ได้รับการยินยอมนะครับของเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วก็ต้องอยู่อาศัยไม่น้อยกว่าหนึ่งปีด้วยนะครับถึงจะดำเนินการซ่อมแซมปรับสภาพแวดล้อมได้ ทีนี้นะครับ เราจะยื่นที่ไหนนะครับยื่นเรื่องที่ไหนอ่ะท่านดูตรงนี้นะ ดำเนินการนะครับเขามีระเบียบของกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุและเสริมสร้างชุมชน ที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงอายุพศสองห้าหกสอง วัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อจะให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน และมีที่อยู่อาศัยไม่ปลอดภัย ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยนะครับสถานที่ยื่นคำขอนะดูนะครับที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะ สามารถยื่นได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่าพมจ.แต่ละจังหวัดนะอันนี้คือช่องทางแรก ช่องทางที่สองคือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุหรือว่าสพสนะครับหรือว่าสาม ช่องทางที่สามคือองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครเมืองพัทยานะครับก็แล้วแต่ว่าท่านอยู่ในพื้นที่ใดนะก็ติดต่อได้ ทีนี้มาดูนะครับเอกสารที่ต้องยื่นก็คือบัตรประชาชนนะครับ สอง ทะเบียนบ้านสามคือหนังสือยินยอมให้ปรับปรุงบ้านซึ่งเดี๋ยวด้านล่างของของหน้าเนี่ยจะมีแบบนะครับแบบหนังสือยินยอมให้ดูนะ งบประมาณในการปรับปรุงก็คือการซ่อมแซมบ้าน โดยไม่จำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างรวมทั้งค่าบริหารจัดการและค่าตอบแทน ในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดยถัวจ่ายทุกรายการนี่เป็นกรณีแรกนะครับ ถ้าว่า บ้านของผู้สูงอายุเนี่ย ยังไม่จำเป็นถึงขั้นต้องปรับปรุงโครงสร้าง ก็ไม่เกินหลังละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าซ่อมแซมบ้านโดยจำเป็นต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบ้าน เช่น ต้องมีการย้ายห้องน้ำหรือห้องนอนใหม่ ทำหลังคาใหม่ หรือการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ รวมทั้งค่าบริหารจัดการ และค่าตอบแทนในอัตราเหมาจ่ายหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาท โดยถัวจ่ายทุกรายการนะครับ ถ้าจำเป็นต้องปรับปรุงโครงสร้างเนี่ยก็จะได้งบประมาณที่สูงขึ้นมานะครับ ไม่เกินหลังละ สี่หมื่น บาทนะครับ ทีนี้ด้านล่างจะให้ดูแบบคำขอให้มีการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุนะ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็จะเป็นข้อหนึ่งก็คือชื่อนามสกุลนะ เลขประจำตัวประชาชนนะครับ อาชีพรายได้ ข้อสองคือที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ สามก็คือสมาชิกในครอบครัวนะ ข้อสี่คือลักษณะที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองหรือว่าอาศัยอยู่กับผู้อื่น สภาพบ้านที่ต้องการปรับปรุงครับ ปรับปรุงตรงไหนเอ่ย เช่น พื้นบ้าน หลังคาบันได ฝาบ้านห้องน้ำประตูหน้าต่าง ระบบระบบไฟฟ้า สวิตช์ปลั๊กไฟสายไฟ ห้องน้ำห้องสุขา ระเบียง ชานบ้าน ถ้าสภาพบ้านต้องการปรับปรุง ที่ใดท่านก็ติ๊กถูกนะ ในหัวข้อนั้นๆ ข้อห้า ลักษณะการครอบครองที่ดินเป็นที่ดินของท่านเอง หรือว่าเป็นที่ดินเช่าก็ระบุนะครับ เช่าจากใคร ท่านก็ลงลายมือชื่อ ด้านล่างนี่คือความเห็นของเจ้าที่ นี่เป็นของเจ้าที่นะครับ ด้านล่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเตรียมเอกสารพร้อม ก็ไปยื่นได้ตามที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุ หรือคนในครอบครัวผู้สูงอายุจะได้บอกต่อๆกันไป บางครั้งเราเห็นผู้สูงอายุอยู่ในบ้านที่ไม่เหมาะในการดำรงชีพนะครับ ก็นี่เป็นช่องทางหนึ่งนะ ที่ท่านสามารถขอรับการสนับสนุนงบประมาณได้ เขาก็คงจะต้องเรียงลำดับความสำคัญนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะยื่นเรื่องไปแล้วนะครับ ใครสำคัญ ใครต้องการจะดูแลก่อน ก็ต้องอยู่ในลำดับต้นๆนะ ข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะครับ บอกต่อๆกันไปนะ ขอบคุณนะครับที่ท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ